คุณนรินทร์เป็นคนมีเมตตาช่วยเหลือคนและสังคมมามาก ดิฉันเป็นคนหนึ่ง ที่ได้รับความเมตตาและความรักจากท่าน
ดัดจริต สร้างภาพ นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาพร่ำเพ้อเจ้อออกสื่อ ลูกชายฉันอยู่ที่ไหน
เพนคะ ฝากด้วยนะคะ
ตายแล้ว เดินหนีแม่ใหญ่เลย ไม่เคารพ ไม่เห็นหัวแม่ใหญ่เลยนะคะ
นรินทร์ไม่อยู่คุ้มหัวมาละ มันจะไม่มีเงาหัววันนี้แหละ
คุณอย่าเป็นอะไรนะคะ คุณนรินทร์ภูนรากอล์ฟคลับ กำลังรอคุณกลับมา
คุณครับ คุณ ครับ ขอโทษด้วยนะครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ คุณครับ คุณ ไม่เป็นไรแล้ว มันไปแล้ว เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
ที่นี่คือภูนรากอล์ฟคลับ ยินดีต้อนรับนะครับ
เธอทำทำไมไม่รู้ เรื่องราวที่ดีกว่านั้น ทำไมถึงไม่จำวันที่เธอ ทอดทิ้งและหายไปทำไมไม่รู้ ไม่ลืมเธอได้สักครั้ง หัวใจมันเลือกจำไม่ยอมลืมว่าเราเคยรักกัน